อ่านโพยแค่นี้ชาวเน็ตถึงกับดราม่าเลยเหรอ ก็ต้องอธิบายแบบนี้นะครับว่าได้เกิดขึ้นนะครับหลังจากนางสาวแพทองธารชินวัตรเนี่ยได้มีการไปร่วมประชุม ACD นะครับที่ณประเทศอิหร่าน คือใช้ iPad เนี่ยในการประชุมก็คือ iPad ในการอ่านโพยนี่แหละครับเอาจริงก็ไม่แปลกนะครับที่แบบว่าจะอ่านแต่เห็นว่าเหมือนคุยอยู่แบบคนแต่ว่าคือจะเหมือนจะก้มอยู่ตลอดเวลานะครับ คือมองตกเลย คือการนั่งต่างๆนานาเนี่ยตอนนี้ก็คือเข้าใจนะว่าแบบคือเป็นคนทีมงานของรัฐแหละจากการอ่านคือจะเห็นได้เลยนะครับว่าชินวัตรเนี่ยไม่น่ามีมันสมองเพียงพอในการเจรจาอันนี้ถ้ารู้ไม่ถนัดที่พูดภาษาไม่ถนัดเนี่ยก็คือแนะนำว่าพูดภาษาไทยแล้วก็มีล่ามมาจะดีกว่านะครับก็คือการอ่านโพยในระหว่างการแสดงความเห็นแบบเดี่ยวเนี่ยไม่แสดงความเห็นที่โพเดียมไม่ใช่เรื่องผิดมากมายหรอกนะครับเพราะการแสดงความคิดเห็นที่เจรจาจะเป็นต้องมีกรอบเรื่องการนำเสนออยู่แล้วสำหรับคนที่ชำนาญมีสติปัญญามากๆเนี่ยและมีความรู้มากๆนี่ก็ไม่จำเป็นหรอกนะครับที่แบบอ่านโพยขนาดนั้นก็คือบางทีก็ก้มมากเป็นบางทีนะครับก็คือแล้วแต่ความจริงก็ไม่น่าขนาดนั้นหรอกใช่ความจริงนอกจากแพทองธารนอกจากประเทศเราก้มเนี่ยประเทศอื่นก็ก้มนะครับผมขอให้ทุกคนดูให้ดีๆก่อน
يأتي انعقاد هذه القمة تحت
25-уми май ҳамчун Рӯзи ҷаҳонии футбол.
الإسلامية واندماجها مع الثقافات الأخرى.
Al Thani in mediating peace talk in Gaza and many hotspots of the world.
ดูแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับเอาจริงๆมันก็ไม่ผิดหรอกนะครับการอ่านโพยแต่ไม่อยากให้ว่าแบบนั้นหรอกนะอยากจะบอกว่าก็คือผมมองว่าอย่าไปแซะกันจะดีกว่าคือมันก็ปกตินะปกติทุกประเทศเขาก็อ่านกันอย่างนี้แหละนะครับเราแค่แบบคืออยากจะบอกอยู่นะครับว่าก็ไม่ต้องสนใจแล้วครับไอ้พวกแบบเนี้ยคือเราแค่แบบเขาก็ถ้าคนที่แซะเขาก็แบบลองมาเป็นนายกเองก็ได้นะครับในเมื่อเป็นอย่างนี้คือดูจากโซนี่ก็ก็มาเหมือนกันแล้วเป็นทุกคนล่ะครับคิดกันบ้างกับเรื่องแบบนี้